เร็วเกินทำใจทัน นักร้องดาราดัง ลาลับเฉียบพลัน ด้วยวัย สามสิบห้า ปี เรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้น เพราะการจากไปก่อนวัยอันควรครั้งนี้ เป็นเรื่องราวของดารานักร้องที่ดังและมาแรงสุดๆในอดีตท่านหนึ่ง ชื่อของเขาคือ เอกลักษณ์ยลระบิล เอกลักษณ์ยลระบิลมีชื่อเล่นว่ากิ๊ฟเกิดที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสอง บางข้อมูลระบุว่าเขาเกิดวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่ คือวันที่เดียวกันแต่ปีต่างกันห่างกันถึง สอง ปีเราไม่ทราบว่าข้อมูลไหนตรงกว่า จึงนำมาลงทั้งสองแบบนะครับ เอกลักษณ์ยลระบิล เป็นลูกคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน ของคุณพ่อซา คุณแม่อาริยายลระบิล เขามีน้องชาย ห้า คน น้องสาว ห้า คน เป็นครอบครัวอิสลาม แม้กิ๊ฟเอกลักษณ์จะเกิดที่จังหวัดภูเก็ต แต่พอเขาอายุได้ราวๆหนึ่งขวบ ทางครอบครัวก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ เขาจึงเติบโตในเมืองหลวง และเริ่มเรียนชั้นประถมครั้งแรกที่โรงเรียนสุรดีพิทยาจนจบชั้นป ห้า และไปต่อที่โรงเรียนพาณิชยการสันติราษฎร์พญาไทจนจบชั้นมศสาม จากนั้นก็เรียนต่อที่วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัย ได้วุฒิอนุปริญญาทางด้านการบริหารการตลาด แล้วภายหลังเขาก็มาเรียนต่อจนจบปริญญาตรี โดยสำเร็จการศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหง ย้อนกลับไปช่วงที่เขาเรียนอยู่ที่อินทราชัย กิ๊ฟเอกลักษณ์ยลระบิลให้สัมภาษณ์ว่าช่วงที่เขาเรียนอยู่ที่อินทราชัย เขาได้ใช้เวลาว่างเป็นนายแบบตามงานต่างๆ รวมทั้งฝึกหัดเล่นดนตรี ร้องเพลง เขารักด้านเสียงเพลง ถึงขนาดมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อวงว่ากิ๊ฟแอนเยลลี่ จากข้อมูลในนิตยสาร อนุทินคู่ชีวิตดารานักร้อง ฉบับเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กิ๊ฟเอกลักษณ์ได้เล่าถึงการได้มาเล่นหนังของเขาว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมถูกเชิญตัวไปออกรายการร่วมสนุกทางทีวี ชื่อรายการพลิกล็อก จากนั้นคุณรัตนาที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ Five Star ก็มาตามตัวเขาไปให้รุดรณภพดูตัว และจุดนี้เองที่ทำให้ชีวิตของเอกลักษณ์ยลระบิลโด่งดังเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ เพราะเมื่อได้เจอตัวและดูหน่วยก้านแล้ว รุดรณภพก็ได้ให้เขาแสดงเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องปริศนา ซึ่งเอกลักษณ์ยลระบิลได้แสดงเป็นพระเอกเต็มตัว และเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา ปรากฏว่าภาพยนตร์เรื่องปริศนานี้กลายเป็นภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเอกลักษณ์ยลระบิลมากที่สุด แม้ว่าภายหลังเขาจะมีงานแสดงอีกมากมายหลายเรื่อง จากภาพยนตร์เรื่องปริศนาที่ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ต่อมาเอกลักษณ์ยลระบิลก็ได้แสดงหนังเรื่องนิสิตใหม่ ซึ่งเป็นภาพยนตร์แนววัยรุ่น หนังเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน หนังใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่เขาได้แสดงก็คือเรื่องรัตนาวดี ซึ่งเป็นหนังของรุจรณภพเช่นกัน หนังเรื่องนี้ยกกองถ่ายไปถ่ายทำถึงต่างประเทศด้วย ผู้สัมภาษณ์ถามเอกลักษณ์ยลระบิลว่าคุณเป็นอิสลาม แล้วความบันเทิงด้านต่างๆ ที่ชีวิตของคุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ขัดกับทางด้านศาสนาหรือครับ เขาตอบว่า ไม่มีขัดกับทางศาสนาเพราะผมพยายามเลี่ยงไม่ให้มีปัญหาผมยังทำตามศาสนาทุกอย่างเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบครับสำหรับการเข้าสู่วงการบันเทิงนั้นข้อมูลบางแห่งระบุว่าตอนที่เอกลักษณ์เรียนอยู่ก็ได้เล่นละครของชมรมศิลปะการแสดงโดยเล่นเป็นพระเอกเรื่องเลือดสุพรรณต่อมาเขาได้เล่นละครการกุศลเรื่องวีรกรรมทุ่งสำริดออกอากาศทางช่องห้ามีคุณไตรเทพเทวพลินเป็นผู้กำกับต่อมาคุณไตรเทพจึงชวนให้เขาเล่นละครเป็นอาชีพโดยแนะนำให้รู้จักกับคุณกนกวรรณ ด่านอุดมดาราดังซึ่งเป็นผู้จัดละครดังในขณะนั้นด้วยเรื่องแรกที่เขาได้เล่นคือเรื่องเถาวัลย์สวาทและมีอีกหลายๆเรื่องเช่นตะวันสวาทไฟในทรวงมายาเป็นต้นแต่ผลงานละครของเขาบทบาทยังไม่โดดเด่นมากนักเรียกว่ายังไม่ปังยังไม่สร้างชื่อให้เขาเท่าที่ควรเอกลักษณ์ยลระบิลมาแจ้งเกิดโด่งดังในครั้งแรกก็จากภาพยนตร์เรื่องปริศนาซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของเขานั่นเองผลงานภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่เอกลักษณ์ยลระบิลได้แสดงก็เช่นเรื่องรักมหาสนุกหัวใจทะลุดินแม่ดอกรักเร่ลูกสาวเถ้าแก่เฮงเป็นต้นด้านผลงานเพลงเอกลักษณ์ยลระบิลได้ออกผลงานชุดแรกในชื่อชุดผมชื่อเอกลักษณ์โดยการสนับสนุนของคุณวันชัยโรจน์แสงรัตน์นักข่าวบันเทิงเดลี่มิเรอร์และคุณธรรมนูญปุงคานนท์ในชุดแรกนี้มีเพลงที่น่าสนใจเช่นเพลงฟ้าเปลี่ยนสี
เมื่อท้องฟ้าสีคราม ความรักเป็นของเรา บัดนี้ฟ้าสีเทา รักเริ่มเศร้าดังฟ้า
ฉันซิรักจริงเป็นต้น
ก่อนเราเคยรักกัน สุขสันต์สรานสิ้นใจ บัดนี้เธอได้ห่างหายไปจากฉัน สัมพันธ์ห่างไกลสายตา ดังทะเลครวญคราม ช่ำด้วยน้ำตา
ผลงานเพลงชุดที่สองของเอกลักษณ์ยลระบิลคือชุดฉันเอง
มันคือความเลื่อนลอยเฝ้าคอยเวียนนับวัน แต่ไม่กล้าสักคำที่พูดจากใจ คอยคอยไปจะนานเพียงใด ไม่ขอลืมเลือน เธอนั้นงามพร้อมพราง ดังเหมือนดาวล้อมเดือน เธอมองฉันเพียงเพื่อนไม่ใช่คู่ใจ แต่ฉันเองแอบแนบรักในใจ ทุกคืนวัน มองดีๆมองกันให้นานลึกซึ้ง มองให้ถึงลงในดวงตาของฉัน วันเวลาคือคำตอบ ลอบแอบมองดู อยู่ใคร ใคร ใคร กันคือฉันนี่
อย่างไรก็ตามผลงานเพลงของเขาไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก เอกลักษณ์ยลระบิลมีผลงานการแสดงละครมากมายหลายเรื่อง นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นก็มีเรื่องน้ำผึ้งขมทางช่องเจ็ดสีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรื่องวัยซนช่องเจ็ดสี เรื่องชนีน้อยช่องสาม เรื่องสลักจิตช่องห้า ละครเรื่องเสราดารันช่องเจ็ดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นที่น่าเศร้าและน่าเสียดายเร็วเกินทำใจสำหรับแฟนๆของเขาเมื่อจู่ๆเอกลักษณ์ยลระบิลก็เสียชีวิตด้วยโรคไตวายเฉียบพลันเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะที่เขามีอายุเพียง สามสิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน บางแห่งจึงระบุว่าเขาจากไปในวัยเพียง สามสิบหก ปี หากเขามีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบัน เอกลักษณ์ยลระบิลจะมีอายุ หกสิบห้า ปี นี่คืออีกหนึ่งตำนานดารานักร้องที่เคยสร้างความสุขความบันเทิงให้แฟนๆ กิ๊ฟ เอกลักษณ์ยลระบิล ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องฉบับเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ขอบคุณภาพและข้อมูลจากเพจ Thai Movie Posters เพจดาราย้อนยุค ขอบคุณตัวอย่างเพลงที่มีผู้ลงไว้ ขอบคุณมากครับ